ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ฟีเดล คาสโตร ได้ลุกขึ้นมานำพาประเทศของเขาผ่านวิกฤต และการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ที่เขายึดมั่น สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของฟีเดล คาสโตร ผู้นำที่เป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติและการนำพาชาติ ฟีเดล คาสโตรไม่ได้เป็นเพียงแค่นักการเมือง แต่ยังเป็นผู้นำที่ทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในประเทศของเขา ฟีเดล คาสโตร ได้เริ่มต้นการปฏิวัติด้วยความมุ่งมั่นที่จะปลดปล่อยคิวบา จากการปกครองที่ไม่เป็นธรรม การปฏิวัติครั้งนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงประเทศของเขา แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก ที่ต้องการต่อสู้เพื่อเสรีภาพและความยุติธรรม แม้จะเผชิญกับความท้าทายมากมายจากทั้งในและนอกประเทศ ฟีเดล คาสโตรยังคงยืนหยัดในการนำพาชาติไปสู่อนาคตที่เขาเชื่อว่าดีที่สุดสำหรับประชาชนของเขา ด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและความตั้งใจที่ไม่สั่นคลอน ฟีเดล คาสโตรได้นำพาประเทศของเขาผ่านพ้นวิกฤต และความท้าทายต่าง